สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับผม ราคาผักสดราคาขายส่งผักสดประจำวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2564 มีดังนี้นะครับ กระเจี๊ยบเขียวราคาขายตั้งแต่ 36 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกราคาขายตั้งแต่ 38ถึง40 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีราคาขายตั้งแต่ 25ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายดอกราคาขายตั้งแต่ 90ถึง100 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายราคาขายตั้งแต่ 220ถึง260 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งแต่ 36ถึง40 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งแต่ 36ถึง40 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งแต่ 120 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายตั้งแต่ 25ถึง28 บาทต่อกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งแต่ 30ถึง38 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งแต่ 36ถึง50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายตั้งแต่ 170 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคาขายตั้งแต่ 170 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตั้งแต่ 16ถึง20 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตั้งแต่ 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตั้งแต่ 32ถึง40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดยอดราคาขายตั้งแต่ 24 บาทต่อกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายตั้งแต่ 24 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งแต่ 12ถึง14 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งแต่ 30ถึง36 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยราคาขายตั้งแต่ 25ถึง28 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งแต่ 50ถึง70 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งแต่ 35ถึง40 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายตั้งแต่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายตั้งแต่ 90ถึง100 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายตั้งแต่ 14ถึง15 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตั้งแต่ 8ถึง10 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายตั้งแต่ 28 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายตั้งแต่ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายตั้งแต่ 12 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายตั้งแต่ 32 ถึง 34 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปาะราคาขายตั้งแต่ 28 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งแต่ 44 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายตั้งแต่ 22 ถึง 26 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายตั้งแต่ 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายตั้งแต่ 36 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายตั้งแต่ 70 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายตั้งแต่ 45 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายตั้งแต่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายตั้งแต่ 25 บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ราคาขายตั้งแต่ 15 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกราคาขายตั้งแต่ 68 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายตั้งแต่ 50-70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายตั้งแต่ 250-300 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายตั้งแต่ 80-100 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายตั้งแต่ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งแต่ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งแต่ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งแต่ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกมันราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตั้งแต่ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายตั้งแต่ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายตั้งแต่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายตั้งแต่ 60-90 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กราคาขายตั้งแต่2บาท20 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางราคาขายตั้งแต่3บาท60 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งแต่4บาทต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายตั้งแต่20 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายตั้งแต่ 55-65 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายตั้งแต่50 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายตั้งแต่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายตั้งแต่ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพราราคาขายตั้งแต่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งแต่ 50-70 บาทต่อกิโลกรัม ผักปลังราคาขายตั้งแต่ 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่ 30-50 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายตั้งแต่ 23 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักสดราคาขายส่งผักสดจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ยังมีผักนะครับที่ก็ยังแพงอยู่นะครับก็ยังคงเป็น ผักขึ้นช่ายนะครับ ผักชีไทยนะครับ แล้วก็ ผักที่ ใช้ใบปรุงรสนะครับ ก็ยังคงราคาสูงอยู่นะครับผมนะครับ ช่วงนี้นะครับหลายท่านก็คงจะเล็งๆไว้อยู่นะครับ ว่าจะปลูกผักอะไรดีนะครับ ในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับผมนะครับบางท่านก็เห็นว่านะครับ มีผักชีนะครับ ผักชีไทยนะครับ ผัก ขึ้นช่ายนะครับผม ที่มีราคาดีนะครับ ก็คงจะเล็งๆผัก2ชนิดนี้เอาไว้นะครับ ว่าจะปลูกในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ แล้วมัน พอคนจำนวนเยอะๆนะครับ ก็คิดเหมือนกันนะครับว่านะครับ ก็ต้องปลูกผักที่มันมีราคาในช่วงนี้แหละนะครับผมนะครับ เพื่อที่จะให้มีผลผลิตออกมาน่าจะได้ราคาสูงนะครับ จริงๆแล้วนะครับ หลายท่านก็ อาจจะสามารถทำได้เนี่ยนะครับ ถ้าเห็นว่า มีพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับในการปลูกผักนะครับ ทั้ง2ชนิดนี้นะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ ถ้ามี ดินดีนะครับ มี น้ำดีนะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ ผัก2ชนิดนี้ก็คาดว่าน่าจะมีราคานะครับ แพงไปจนถึงช่วงปีใหม่นะครับ ก็น่าจะ สามารถเก็บเกี่ยว ผลผลิตออกได้ทัน ในช่วงปีใหม่ก็น่าจะได้ราคาดีอยู่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับผมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จนะครับ จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ปลูกผัก นะครับผมก็ขอให้ได้ราคาดีนะครับ มีเงินมีทองใช้นะครับผมนะครับ เอาละครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ